สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะควีนโออยู่ที่บ้านค่ะนี่มีคนแอบอยู่ข้างหลังชอบโผล่มาอยู่เรื่อยเลยชอบออกกล้องแล้วละสิยายละตีอ่ะ นี่เดี๋ยววันนี้นะควีนโอจะมาผ่าทุเรียน Musang King ให้ทุกคนดูนะคะซึ่งเป็นทุเรียนที่มาจากสวนคุณน้านะคะจะเนื้อดีขนาดไหนจะน่ากินยังไงดูกันเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ Musang King ก็จะเห็นว่า ของแท้มีดาวห้าแฉก นี่มือผ่าของเราน้องชายคุณโอเองนะคะ โอ้ย โอ้โห เหลืองมาก อืดเดี๋ยวก็คลอดลูก <laughs> โอ้โหทุกคน โอ้ยสวยงาม ทำไมเนื้อดีขนาดนี้อ่ะโอ้โห สุดๆเลย สุดๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยดูสิ อือเนื้อดีมากๆเลย อ่ะอันนั้นก็ผ่าอีก โอ้โหอันเนี้ยน่ากินมากภูเดียว สวยงาม อ่ะสองเม็ดเอ๊ะเม็ดเดียว โอ้ นี่ค่ะ สีสวยมาก สีสวย นี่อันนี้ โอ้โหดีต่อใจ <laughs> สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนดูสินี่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 หืม เข้ามาดูใกล้ๆนะ สวยสุดยอดเลยอ่ะ นี่ยังไม่ทันจะได้ชิมนะคนผ่าแบบรู้สึกรำคาญควีนโอมากเลยคือแบบฉันผ่าแต่ฉันยังไม่ทันได้กินเธอมัวแต่ถ่ายรูปเธอมัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละแต่ควีนโออยากจะให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าเนื้อของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆเลย นี่ เนอะ สวยอ่ะ แม่ชิมไหม นี่นะคะแล้วเดี๋ยวควีนโอจะชิมให้ทุกคนดูมา ชิมอันนี้ก็ได้นะ แกะอย่างนี้เลยโอ้โหเนื้อพอดีมากเนื้อพอดี สุดยอด นี่ นี่นะ แล้วเดี๋ยวผ่าให้ดู ความ เป็นเม็ดของเขาข้างใน นี่ อื้อหื ม นี่ค่ะ เห็นไหม เม็ดเขาลีบมากๆเลย เม็ดลีบแบบหืม อร่อย ชิม เอายายไปไหนไม่ชิมก่อนนะ หืม หวานมันมากๆเลย เอาน้องชิม เม็ดแค่นี้เองอ่ะ เนี่ยเม็ดลีบมากเลย เอายาย
อืม
ไหนหันมามายายมาเข้ากล้องนี้ ของยายแบบว่าฉีกแล้วเป็นไง
สวยค่ะ
ให้เห็นเม็ดเนี่ย เม็ดมันลีบไหม
ลีบหมด ทุกเม็ดเลยค่ะ
อืม นี่ <laughs> อ้าวชิม
อืม
อ้าวนั่งนั่งนั่ง
หวานหอม
กล้องมันเตี้ย
อร่อยค่ะ เม็ด ลีบค่ะ ลีบทุกเม็ดเลยค่ะ
บรรยายสิเป็นยังไงนอกจากเม็ดลีบแล้ว
อืม
รสชาติ
หวานมันค่ะ หอม เนื้อเหนียวค่ะ
เนื้อเหนียวเนาะ
อืมเนื้อเหนียว
เนียนเหมือนทุเรียนกวนเลยเนาะ
ใช่ อืม อร่อยค่ะ
นี่ไง คุณแม่ของควีนโอมายืนยันด้วยตัวเองแล้วนะทุกคน นี่อ่ะเดี๋ยวเอากล้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อีกครึ่งนึงเมื่อกี้ หืม น่าเนาะ
อืม
นี่ถ้าผ่อนแต่นี่ไม่ใช่เลยเลยนั่น
อืม
เละเลย
เนี่ย อร่อยมากอะ คือหวานมันแล้วเขาก็แบบยังไม่สุกมาก ยังไม่เละเลยนะ
อืมอืม
เนี่ย แกะออกมายังตึงๆ จะดึงไม่ออก เนี่ยเห็นไหม ดึงออกมา
เออไปกับแม่
นี่แล้วก็ผ่าตรงกลาง แล้วก็แหวก เหมือนเดิม นี่ค่ะ นี่ โอเค นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะชิม Musang King อร่อยอร่อย สดๆจากต้นรวมถึงต้นนี้ค่ะเป็นต้นของที่บ้านคุณน้านะคะซึ่งมาจากบนภูเขา ตัวเขาเองเขาก็จะแบบ ไม่ได้ฉีดยาแล้วมันด้วยความที่มันอยู่เป็นภูเขาอะค่ะอากาศเขาดีพื้นดินเขาดีแล้วเราก็แบบ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคือแบบเป็นอินทรีย์จริงๆออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอยู่บนภูเขาแล้วใครที่อยากชิมนะคะก็สามารถที่จะทักมาใน ไลน์ แอดนะคะ at queenoh ค่ะ Q U E E N O H ก็ได้ค่ะมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะทักมาเลยนะ